สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ak AutoeXpert วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับการรีวิวสุดพิเศษของ สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome รถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดที่ถูกออกแบบมาเพื่อการเดินทางที่สมบูรณ์แบบและตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ของคนรักการท่องเที่ยว การออกแบบภายนอกของรุ่นนี้ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นโตโยต้าแต่เพิ่มความล้ำสมัยและความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น ตัวถังถูกออกแบบให้มีความแข็งแรง น้ำหนักเบา และมีระบบแอโรไดนามิกที่ช่วยให้ประหยัดน้ำมันแม้จะเป็นรถขนาดใหญ่ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบช่วยเพิ่มทัศนวิสัยในเวลากลางคืน ล้ออัลลอยขนาดใหญ่และดีไซน์สปอร์ตช่วยเพิ่มความหรูหราและความมั่นใจในการขับขี่ ภายในห้องโดยสารของ สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome คือจุดเด่นที่แท้จริงพื้นที่ใช้สอยถูกจัดวางอย่างลงตัว สามารถรองรับผู้โดยสารได้อย่างสะดวกสบาย พร้อมสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ไม่ว่าจะเป็นเตียงนอนขนาดใหญ่ห้องครัวพร้อมอุปกรณ์ครบชุดห้องน้ำในตัวพร้อมฝักบัวและระบบน้ำร้อนรวมไปถึงโต๊ะรับประทานอาหารที่สามารถปรับเปลี่ยนเป็นพื้นที่นั่งเล่นได้ วัสดุตกแต่งภายในเลือกใช้วัสดุพรีเมียมที่ให้ความรู้สึกหรูหราและทนทาน ในด้านเทคโนโลยีโตโยต้าได้ติดตั้งระบบ Infotainment รุ่นล่าสุดที่มาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนระบบนำทาง จี พี เอส ที่แม่นยำและระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูง กล้องมองรอบคันช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะจอดหรือขับในพื้นที่แคบระบบควบคุมอุณหภูมิภายในแบบอัตโนมัติทำให้การเดินทางทุกฤดูกาลเป็นไปอย่างสบาย ด้านขุมพลัง สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome มาพร้อมเครื่องยนต์ไฮบริดรุ่นใหม่ที่ให้สมรรถนะสูงและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม กำลังเครื่องเพียงพอสำหรับการขับขี่ทั้งในเมืองและทางไกล พร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติแบบใหม่ที่ให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลและตอบสนองได้อย่างรวดเร็ว นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ช่วยให้การขับบนเส้นทางทุรกันดารเป็นเรื่องง่าย ระบบความปลอดภัยก็เป็นอีกหนึ่งจุดเด่นโตโยต้าได้ติดตั้งระบบ Toyota Safety Sense เวอร์ชันล่าสุดที่ประกอบไปด้วยระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยาน เพิ่มความมั่นใจในทุกเส้นทาง ในเรื่องการใช้พลังงานรถรุ่นนี้ถูกออกแบบให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้นกว่ารุ่นก่อนถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์เสริมเพื่อชาร์จแบตเตอรี่และใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในรถได้โดยไม่ต้องพึ่งแหล่งพลังงานภายนอก เหมาะอย่างยิ่งสำหรับการเดินทางแบบ off-grid หรือการแคมป์ในพื้นที่ห่างไกล สำหรับคนที่ชื่นชอบการเดินทางใกล้ สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome ยังมาพร้อมระบบกันสะเทือนที่ปรับตามสภาพถนนได้อัตโนมัติ ทำให้การขับขี่นุ่มนวลแม้บนถนนครุขระห้องเก็บสัมภาระขนาดใหญ่รองรับอุปกรณ์เดินป่า จักรยานหรืออุปกรณ์กีฬาต่างๆได้อย่างจุใจ ดีไซน์โดยรวมของ สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome คือการผสมผสานความหรูหราความทนทาน และความสะดวกสบายในคันเดียวเหมาะสำหรับครอบครัวนักผจญภัยหรือผู้ที่ต้องการใช้ชีวิตบนถนนอย่างอิสระ หากคุณกำลังมองหารถบ้านที่ครบเครื่องทั้งสมรรถนะ เทคโนโลยีความปลอดภัยและความสบาย สองพันยี่สิบหก Toyota Motorhome คือคำตอบที่ไม่ควรพลาดการออกแบบที่ลงตัวทั้งภายในและภายนอกพร้อมฟังก์ชันล้ำสมัยทำให้รถคันนี้พร้อมพาคุณไปทุกที่อย่างมั่นใจ นี่คือการรีวิวจาก Ak AutoeXpert ขอบคุณที่รับชมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดเนื้อหาดีๆ และการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากเรา